เอาไปทริปไหนครับ ถึงจะใช้คันนี้
ส่วนมากผมใช้เกือบทุกวันเลยไปไหนก็เปิดแอร์ให้ลูกนอนรออะไรเงี้ยครับคือเหมือน ไม่จำเป็นต้องไปแคมป์อย่างเดียวครับจะไปทำงานอะไรให้ลูกรอในรถได้เพราะมันเปิดแอร์ได้สบายไม่ต้องสตาร์ทเครื่องแต่ส่วนมากอย่างนี้ผมก็จะไปทะเล
อ๋อ
ไปเที่ยวทะเลหน้าร้อนครับ
ประมาณว่า daily use ได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะใช้ประจำวันก็ได้
ใช้ได้สบาย
รับส่งลูกไปโรงเรียนไปทำกิจกรรมอะไรได้เลย
ครับ
เพราะว่าจะสะดวกตอนที่เราดับเครื่องและเปิดแอร์ในรถได้
ใช่ครับ
นั่งเล่นนอนเล่นได้
ใช่อันนี้จะ
วันนี้ก็ข้อดีเหมือนกันนะ
สบายเพราะเดี๋ยวนี้แอร์หลังคากับแบตเตอรี่มันราคาไม่ได้แพงมากแล้วครับเดี๋ยวนี้มีคนทำเยอะนะครับเป็นรถตู้ธรรมดามีที่นั่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็เขาทำ ใส่แอร์หลังคาใส่แบต
ครับ
ก็เหมือนว่าไปจอดแล้วเขาก็ สตาร์ทติดเปิดแอร์ ให้ผู้โดยสารรออะไรเงี้ยครับ คันที่แล้วจะเป็นโครงเหล็กแล้วก็เป็นไม้เป็นไม้สน มั้งครับไม้ขาวๆอะครับ ก็จะน้ำหนักเยอะคันนี้ก็เลยทำเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์ครับก็จะเบาขึ้นเยอะ
เหมือน ตอนนั้นเขาก็จะนิยมงานไม้กัน
ใช่ครับ
ครับ โอ้แต่คันนี้ดูเบาๆนะดูไม่มีอะไรเยอะ ดูหลังคาดูแผงข้างอะไรยังเดิมๆอยู่แค่ใส่ชุดที่นอนเข้าไปแค่นั้น
ใส่แค่เอาเบาะออกแล้วก็ใส่อันนี้ถอดได้ครับถอดเป็นชิ้นยกออกได้เลย
แต่เป็นเตียง fix เลยใช่ไหมครับ
เตียงเป็นเตียง fix
อ๋อสไลด์ได้ด้วย
ไม่ค่อยได้สไลด์ ก็แบบยกได้ครับ มันแพงตรงนี้
อ๋อ แพงตรงชุดสไลด์เนี่ยแหละ
ครับ
อ๋ออันนี้เราก็อาจจะวางตู้เย็นหรืออะไรก็ได้นะ
ใช่ครับ
แล้วสไลด์ออกมาใช้งาน นี่นอน3คนได้เลย
นอน3 คนได้ครับ
โอ้นี่พื้นที่ตรงนี้ยังเหลือเยอะเลยนะ
ก็จริงๆนั่นผมก็ เอาอันเนี้ยเอนมาแล้วก็เอาเบาะพาดก็ยาวเลยเต็มลำเลยครับที่นอนเต็มคันเลยอันนี้ก็สไลด์ออกมาอันนี้คนขึ้นไปนั่งได้เลยครับแข็งแรง
อ๋อ อ๋อ โอ้ถาดใหญ่ๆเลย
ครับ ก็ในอุปกรณ์เก้าอี้ ใส่ในนี้หมดเลย
เอาทำไมเลือกเป็นแอร์หลังคาครับ มันติดง่ายเลยนะฮะหรือว่ามันเรียบร้อยดี
มัน เรียบร้อยดีครับแต่ว่ามันต้องเจาะหลังคาบางคนก็ไม่ชอบจะใช้ตู้แขวนเอาแต่ยังไงก็ต้องเจาะพื้นรถเอาท่อลงอยู่ดี
อ๋อ อ๋อก็ต้องเจาะอยู่ดี
ใช่ยังไงอันนั้นมันก็
จะเจาะตรงไหนแค่นั้น
ดูแล้วผมว่ามันเกะกะอย่างนี้มันดูเรียบร้อยครับ